เก๊าไฮเชียงใหม่นะครับ เขียวขจีเลย ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ถัดไปจากจุดชมวิวครับ นี่เป็นลานที่ปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนได้วิวหมดนะครับ ไม่มีใครบังใครนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นเต็นท์ VIP ครับ แล้วดูวิวเขาตื่นมานะ เห็นวิวแบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูคาเฟ่กับร้านกาแฟกัน คาเฟ่เขาน่ารักอะลูกเพจผมชอบมากเลยอะเขามีทั้งอาหารตามสั่งมีกาแฟด้วยนะครับ โหนี่ขนาดแบบอยู่บนยอดเขานะ ยอดดอยนะ60 บาทเองลูกเพจ กาแฟก็คุ้มแล้วนะครับ ยิ่งไปกินกาแฟดูวิวไปด้วยยิ่งโคตรคุ้มเลยลูกเพจ ลูกเพจน่าจะเคยได้ยินนะธรรมชาติบำบัดผมว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยนะมันช่วยบำบัดได้จริงๆ มานั่งผิงไฟนะอากาศหนาวมาก17 องศา feel ดีอ่ะ คิดดูดิครับ มานั่งผิงไฟอ่ะโอ้โห กรุงเทพนี่ร้อนจัดแล้วนะตอนนี้